พื้นโต๊ะนะ มีแต่บ่าวแก่มาไว้เฮือนบ่าวโลดเด้อ
เพราะว่า บ่าวต้าถามไปว่า เจ้าได้ติดต่อกับ ผู้ใหญ่เพิ่นได้บ่เนาะ หรือว่าเพิ่นผู้เพิ่นช่วยเพิ่นซอย แล้วก็ถามว่า ปู่ย่าทางเจ้าเพิ่นบ่ได้ว่าหยังบ่ หรือว่าแนวใดซี้นะ และ น่าจะเป็นน้องไซแหละเนาะ
โดยได้อยู่บ่าว ก็เมื่อเช้านี้เพิ่นก็โทรมาอยู่ ก็โทรเรียนตุกอยู่ เพราะว่าคันน้องสิแก่มาไว้เฮือนก็ คืออ้ายฮู้แหละ เพราะว่าตุกเพิ่นก็ไปเวียก น้องก็ไปเวียกหั้นนะ ถ้าว่าย้านมันเสียมันหยังมาเลยสิยากสิหยัง ย้านเพิ่นว่าจั่งซั้นจั่งซี้นะ มีแต่ว่าให้อ้ายเก็บไปโลด น้องสองคนได้ปรึกษากันแล้ว เพราะว่ามันย้านเอาไว้แบบคืออ้ายเคยฮู้แหละ เพราะว่าน้องก็บ่ได้สู่อยู่เฮือน
เพราะว่าบ่าวต้าก็ได้
กราบทักทายสบายดีเด้อ สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้าลุง FC ที่ฮักแพงทางช่องสบุญพนาเนาะ โดยกะมาพบมาพ้อในมื้อนี้พ่อพี่น้องเอ้ย กำลังย่างสำรวจอยู่ที่หมู่บ้านดินจัดสรรเนาะ ใกล้ๆ กับวันธาตุนี่แหละพ่อพี่น้องเอ้ย โดยมาชมวิวชมบรรยากาศ พอดีทางน้องเพิ่นโทรมาพ่อพี่น้องเอ้ย ทางน้องพามีเนาะ โทรมาว่าใบตาดินของเอื้อยบิ้งกับอ้ายเพชรหันได้แล้วเพิ่นว่า โดยก็เลยให้ทางเอื้อยเราก็เลยให้ทางสบุญเขามาเอานำน้องพามี เพิ่นเอานำน้องพามี เอาเก็บไว้แล้วก็โทรให้ทางน้องสาวเราขึ้นมาเอา หรือว่าช่วงเราขึ้นมาทางสวรรค์หรือว่ามาทางเซโนเนาะ ให้ไปแวะเอานำสบุญของส่วนของเอื้อยเราเนาะ แต่ของแม่ตู้คำก็คือออกมาแล้ว ของแม่ตู้คำก็ นี่เฮือนหลังนี้ก็เพิ่นก็สิตั้งบ้านแล้วเนาะ หลังย่างมาแต่พุ้นไปพี่น้องเลย ชมบรรยากาศ โอ้ย สิตั้งบ้านตั้งซองบ่ได้แถบนี้ มาคนเดียวบ่ โอ้ สิตั้งบ้านได้แล้วก็เอาเสาเอกขึ้นได้ ย่างชมบรรยากาศ มาเบิ่งเฮือนหลังนี้พ่อพี่น้องเอ้ย ที่แม่เราพ่ออยู่บรรทัดมื้อนั้นเนาะ ตัวนี้แหละ แล้วก็ประกาศขายให้ในเด้อลูกเอ้ย เราว่าเกิดติดป้ายบ่ เออ ยังบ่ได้ขายบ่สาว เราสิขายแต่เราเสียหญ้าจนแปลนเบิดเนาะ โดย เมื่อไรจะตั้งเสาขึ้น โอ
ทางก็เจ้าแล้ว
้ถ้าสร้างมาป้าเครื่องปลูกเครื่องพังเรา ปลูกครบหอบบ่ได้เนาะ
นั่นแหละกู
อันนี้เพิ่นเอิ้นผักหยังเกาะ
ผักปัง
ผักปัง ที่เป็นซุปกินน่ะบ่
แม่น
ซุปเป็นหนึ่งบ่
นึกกินแล้วลวกกิน
โอ้ยเพื่อนเบาที่เราว่าฮู้จักกันกับเมียฮู้จักกันนำ TikTok นั่นแหละ <laughs> คมหัก คือสร้างเฮือนหลังนี้กะฮู้จักกันกับผู้สาวแต่งงานกันวันซืนนี่
เอาละแน่
แม่น
โอ้ไวเนาะ
แต่งมื้อวันเสาร์นี่แต่งได้ สร้างคนมาแต่ปากเซนี่
เออ
แล้วก็ ทางน้องคนมาเฮ็ดกินให้
เออ
ก็ไอ้ปีเอ็มดีแต่งงานกันแหละวานซืนนี่ มื้อวันเสาร์นี่
นี่ว่านึกเจอนึกคู่แล้ว
เจอเนื้อคู่ย้อนมาเฮ็ดเฮือนแล้วก็
เช้า
แม่ ถ้าพอแข่งอันดายัง แข่งสารวัน เลย ทางบ่าวเราอยู่ทางเหนือพุ่นมาเอาเมียสวรรค์ นอนอยู่พี่เลยบ่
ครับคุณแดงครับ
โอ้หรือว่านอนคือมีที่อยู่ที่นอน
แล้วก็ เจอกัน TikTok
<laughs> เนาะอันนี้ด้านเนื้อคู่เนาะ
แม่น
บ่ได้ยาก
อะไรเงี้ย
ชื่อแต่โดนนะบอกก็มีต้นไม้ต้นตอกมีครบหมดแล้วนี่
ซื้อเบิ่ง
ซื้อเดือนหนึ่ง
เป็นเรื่องหนึ่งอะ
เออ
เราก็มาปลูกเอา
เดี๋ยวมาปลูกเอา
นั่น
มีเงินชื่อดินตอนนี้ได้ไปอยู่ใกล้ๆนี่
แม่นนั่นข้าก็มากตอนนี้มี
ซื้อแม่
<laughs>
เงินซื้ออยากได้เนี่ย
เราอันให้ดาวน้ำไหน
เอาเราให้ดาวแล้วบ่บัดนี้
บ่มีดอกเบี้ย เออ
แม่น
โอ้เมื่อนั้นหันแล้วว่าบ่ให้ดาวแล้วให้ใจสด
ดาวบ่มีดอก เนาะ
เออ
มื้อนั้นเราให้ดาวอันเราให้เอื้อยเฮาดาวแล้วผัดลมกันผัดบ่ตกบ่แตกนะ
อืม
เออบัดนี้ให้เราให้ลาวเดือนหนึงเท่าไหร่สาวๆบัดนี้
ทำมิดเราให้หอ เดือนหนึ่ง5,000เดือนหนึ่ง5,000 ออกก่อนนะ 50,000
เดือนหนึง 5,000 อ๋อ
ออกก่อนละห้า
มี
ถอกก้อนนั้น 50,000
เราซื้อแล้วดินละงามเลย
แต่ว่าไอ เดือนต่อไปนั่นเดือนละ5,000 บาท
แม่น
อ๋อ
ป่านนี้ผัดเอื้อยเฮาผัด หนูมันบ่ได้เอาบัตร ATM มาแต่ไทยนะ
อื
เราไปไทยแล้วเราบ่ได้
ม ได้
บ่เห็นเรามาสองมื้อ
เราสิ
ยันเราเครียดหวย
<laughs>
อันนี้เอาไปติดป้ายให้แล้ว
เออ
ไปแล้วอ่ะมีใครสนใจอยากได้บ่
เราบอกให้
อืม
จ่ายสดแล้วว่าคันว่าจ่ายสดก็
อืม เท่าไหร่นี่ใจสด
เราว่าท่านคันว่าจ่ายสดน่ะ
ก็
18,000เราว่า
หึ
หมื่นเอิ้น180,000
ฉันเป็น
180,000ด้วยว่า18,000สิไปโอนไปกดเงินตัว
คันว่า
ธรรมดาเอาตอนนั้นว่า
คันว่าดาวละ200,000เหรอ
200,000 เนาะ
โอ้ถ้าดาวหัน 200,000
เราจะเอาเงินตอนนี้ไปจ่ายเราอยากได้ดินตอนไหนเนี่ย
แม่น
โดย
ก็พอดาวอยู่ได้เราบ่มีดอก
อืมก็โอเคอยู่บ่มีดอกเนาะต่อเดือน
ก็มี น้ำก็มีแม่นละ
เขาก็บ่ได้เอาแพง
น้ำก็มีบัดนี้รักหัวมีแต่เฮาซื้อตะนางตะนางแบบเดียวกับเจ้านี่มาใส่อ้อม
ต้นไม้แม่นก็มี
ถ้าจ่ายสด 180,000 บาทเนาะ ถ้าว่าดาวนี่คือเริ่มต้นถอกมือเป็นใบซื้อขายนี่ 50,000 แต่เดือนต่อเดือนนี่ถอกเดือนละ 5,000 บาท
20,000 บ่
โดย
20,000
แม่น 20,000 ก็ธรรมดา แต่ว่าเฮานั่น
สดมันดีก่อนเฮานี่แหละ
โดย แต่ว่า
เรามีขบมันจะเด้ มีแต่ดังไฟ มีแต่ดังไฟ มีแต่อัน
คือต่อไฟ
เออ
เราขายเราขึ้นนะ ขายออกได้
กะคักอยู่ดินตอนนี้ ไกลได้ว่ามื้อนั้นหันพ่อเพิ่นอยู่งานไอ้นี่นะ บุอยู่วัดป่านี่ แล้วก็บอกอยู่ว่า ไปเบิ่งเลยเด้อลูกเด้อ ถ้ามีใผสนใจ มื้อน่ะเพิ่นมีงานมาทอดกฐินนะ กะได้ว่ามาเบิ่ง เดี๋ยวเพิ่นได้ขายแล้ว เดี๋ยวไปเลาะเบิ่งก่อนเด้อ โดย
ได้ขายแล้วแหละ
โดย พอดินนี่ <coughs> ถามว่างามบ่ งามพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะ เพราะว่าทางเข้านี่ ทางเข้ากับทางใหญ่ เพื่ออนาคตนี่ดินอันป่าอยู่นี่ก็เพิ่นสิบุกเบิกก็มีเนาะ เพราะว่ามันเป็นหมู่บ้านบ่แล้ว นี่นะ ทางก็ใกล้ๆ หลักไฟก็ใกล้ๆ ต่อเน่งเข้ามา งามเนาะ ก็ใกล้ๆ กับเพื่อนที่ทางอยู่ใกล้กัน มีเงินซื้อไว้ให้ลูกสาว เพื่ออนาคตลูกสาวใหญ่ เพื่ออยากมาอยู่พี้แน่ กะถามว่าโอเคบ่ กะโอเค พี่น้องกันเนาะ หลักหัวหยังก็มีครบไปแล้ว ประตูประต่างน่ะ น้ำแล้วก็เจาะไว้ เจาะน้ำกะหมื่นกว่าบาทเนาะ โดย เดี๋ยวเราก็ปลูกต้นไม้ต้นตอกไว้ กะตะกี้หันทั้งแม่เราว่าบ่ให้ดาวเนาะ บัดนี้เราว่าให้ดาวได้ ถ้าดาวหัน 200,000 บาท แต่ก็บ่มีดอกเนาะ แต่ว่าต้องถอกทุกเดือน เดือนละ 5,000 บาท เดือนละ 5,000 บาท ก็ตกอยู่ 200,000 ถ้าว่าจ่ายสดก็ตกอยู่ 180,000 บาท คือถอกพร้อมมื้อเดียวเลย บ่มีว่าติดไว้ คือดินตอนนี้เลยพี่น้องเอ้ย กะแถมตัวนี้เลยเนาะ ตัวนี้เราเฮ็ดเบิดอยู่ 50,000 กว่าบาทแล้วอะ ตัวนี้ก็เฮ็ดเบิดอยู่ 50,000 กว่าบาท ทั้งเสา แล้วก็จ้างช่างจ้างหยัง เฮ็ดวันนี้เลย ก็ใกล้กับหน้าทางเนาะ ขี่มาหันเลาะมานี่ นี่เขามานี่ ทางนี่ ก็ใกล้กับเพื่อนทั้งสาว ทั้งสาวเพื่อนนี่กับบ่าวเรานี่ ใกล้เฮือนเคียงกัน ใครสนใจสามารถติดต่อเบอร์โทรได้เนาะ ถามว่าสบุญอยากได้บ่กะโออยากได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย นี่คือรอบๆ เห็นแล้วกะ ซื้อที่ไว้ก็เพื่ออนาคตลูกเต้าหรือว่าทางเฮามีเรื่องเดือดร้อนเนาะหรือว่าหาเงินหาบ่ทวงบ่ทัน หรือว่าอยากซื้ออยากขายไว้ กะไล่นะพ่อพี่น้องเอ้ยโดย ก็คือตอนนี้หัน เราก็ยังไม่ได้ขาย ผิดละนี่ FC หลายทายหลายท่านเนาะถามตอนที่สบุญ พาลงไปเพิ่นถามว่าเป็นหยังเราคืออยากขาย นี่ตั้งแต่สบุญยืนพุ่นเนาะบ่ฮอดผู้ ฮอดผู้ ผู้ เราอยากขายตัวนี้หันไปซื้ออยู่ทางไหนว่าพี่น้องเอ้ย โดยอยากซื้ออยู่ทางในพุทธเนาะ ไปสบุญสิ นั่งโอลมกับทาง FC ก่อน นี่ทางเฮากับมาทางพี่บ่นี่ มาทาง หมู่บ้านดินจัดสรรเนาะ กว้างคักอีดีปลาดุงเลยโอ้ เชียหยะเชียตองเป็นบดเลย ถ้าว่าใครสนใจเนาะกะถ้าบ่มีเบอร์โทรทางแม่เพิ่น ก็สามารถติดต่อมาทางสบุญได้สบุญโทรหาสบุญให้พามาหาเพิ่นก็ได้เนาะคืออันนี้บ่มี ค่าเปอร์เซ็นต์ค่าหยังเลยเนาะคือทาง ว่าราคาที่แม่เพิ่นตั้งไว้เลยเนาะโดย อ่ะเราก็ ใช้นางอารมณ์กับพ่อแม่พี่น้องปลาลูก FC ก่อนจักหน่อยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย กะ มา อารมณ์ พ่อแม่พี่น้องเอ้ยลมฝนตกลอยๆ เนาะ ระหว่างรอทั้งน้องเพิ่นเนาะ พอดีทั้งน้อง พามี เนี่ยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพิ่นสี หยังเนาะบ่ตานี่ด่วนด่วน ฟังนำกันก่อน
พื้นโต๊ะนะ มีแต่บ่าวแก่มาไว้เฮือนบ่าวโลดเด้อ
เพราะว่า บ่าวต้าถามไปว่า เจ้าได้ติดต่อกับ ผู้ใหญ่เพิ่นได้อีบ่เนาะหรือว่าเพิ่นผู้เพิ่นช่วยเพิ่นซอยแล้วก็ถามว่า ปู่ย่าทางเจ้าเพิ่นบ่ได้ว่าหยังบ่หรือว่าแนวใดซี้นะและ น่าจะเป็นน้องไชแหละตอบ
โดยได้อยู่บ่าวก็เมื่อเช้านี้เพิ่นก็โทรมาอยู่เพิ่นโทรเรียนตุกอยู่ เพราะว่าคันน้องสิแก่มาไว้เฮือนก็ คืออ้ายฮู้แหละเพราะว่าตุกเพิ่นก็ไปเวียกน้องก็ไปเวียกนะ ຖ້າວ່າຢ້ານມັນເສຍມັນຫຍັງມາແລ້ວຊິຍາກຊິຫຍັງ ຢ້ານເພິ່ນວ່າຈັ່ງຊັ້ນຈັ່ງຊີ້ນະ ມີແຕ່ວ່າໃຫ້ອ້າຍເກັບໄປໂລດ ນ້ອງສອງຄົນໄດ້ປຶກສາກັນແລ້ວ ເພາະວ່າມັນຢ້ານເອົາໄວ້ແບບຄືອ້າຍເຄີຍຮູ້ແຫຼະ ເພາະວ່ານ້ອງກໍບໍ່ໄດ້ສູ່ຢູ່ເຮືອນ.
ເພາະວ່າບ່າວຕ້າກໍໄດ້ບອກເພິ່ນໄປເນາະ.
ໂดย ເປັนคลิปบอต้าเอาไปพี่น้องเลยเนาะ เรื่องโต๊ะ โดย เรื่องโต๊ะที่ทั้งอ้ายเราโทรหาสบุญ ว่าเป็นโทรอัดเสียงมาไปพี่น้องเลยว่าอยากให้ทางสบุญไปเอาโต๊ะนั้นมาคืนไปให้ทางน้องตุ๊กเพิ่นเนาะ ไปไว้เฮือนเพิ่นแหละ แต่ว่าทางสบุญก็ได้ว่าขอปฏิเสธเนาะ เพราะว่าเป็นหยังยังขอปฏิเสธ โต๊ะไอ้นั่นหันเป็นโต๊ะทางบอต้าซื้อไปให้ แต่ทางสบุญก็ได้ให้ทางอ้ายเพิ่นหันโทรบอกว่าต้า ก็คือทางบอต้าอาจสิถามทางน้องเพิ่น แต่น้องเพิ่นก็ได้บอกว่าบ่เอาเนาะ บ่เอาโต๊ะนั้นแล้ว ให้ทางบอต้าแก้เมื่อไว้เฮือนบอต้าเลยเพิ่นว่าเนาะ ถ้าสิเอาเมื่อหันกะ เพิ่นว่าเพิ่นบ่ค่อยได้อยู่เฮือน น้องตุ๊กก็บ่ค่อยอยู่เฮือน บ่อยู่เฮือนจังได๋ ตอนนี้ถือพาคาท้อง เจ้าสิไปไสเนาะ ก็คือปฏิเสธว่าบ่เอาให้พี่น้องเลย ก็นี่คือว่าแหละ สุดแล้วแต่เจ้า เจ้าบ่อยากได้ก็บ่เป็นหยัง ทางผู้ใหญ่เพิ่นก็บ่บังคับอยู่แล้วเนาะ เอาความที่อันน่ะชุมเจ้าสะดวกให้พี่น้องเอ้ย อ่ะ วันนี้ก็ล่าสุดสุดนี้ให้พี่น้องเอ้ย ทาง FC ก็หลายๆ ท่านเนาะ เพิ่นก็อาจสิติดตามเรื่องบ่เตียงไปหาพ่อของน้องกระแตนั่นแหละให้พี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็ยัง
โดย อัน ไอ้จ้อย
บ่เตียงยังบ่พ้อกับเนาะ
ฮัลโหล ไอ้จ้อย
ขอเนี่ย
ได้ยินอยู่บ่ ฮัลโหล โดย อันอยากถามว่าอันหม่องเตาถ่านเจ้าอยู่นั่น อันเจ้าของเตาเพิ่นน่ะชื่อหยัง
ชื่อปาน
ชื่อปานเนาะ
แม่น
โดย เพราะว่าข้อยถาม
เจ้า ถามเจ้าว่าโฮงงานเตาถ่านอยู่ไสว่าซี่ เขาบอกเจ้าดอก
เอาเตาถ่านมันมีชื่อจังใด
เตาถ่านน่ะมันมีหลายเตาถ่าน เพิ่นว่าจักสิไปเตาถ่านตัวใด
ไปหมอสุขุมาบ่หรือตัวใด
อ๋อ เตาถ่านนี่มันเลียนกันอยู่นี่ มันเตาถ่านโฮงเลื่อยเก่าว่าซี่
เตาถ่านโฮงเลื่อยเก่า
เตาถ่านโฮงเลื่อยเก่าอยู่ไสของเจ้าบ่แก
เตาถ่านโฮงเลื่อยเก่าว่าซี่ แล้วเขาก็บอกแล้วมันเลียนกันอยู่นี่นะ เตาถ่านมันบ่ได้ไกลกันดอก มันติดๆ กันเลยนี่ เตาถ่านนี่นะ
อ๋อ แม่ฮู้อยู่บ่ ลาวฮู้บ่เตาถ่านโฮงเลื่อยเก่า
เตาถ่านโฮงเลื่อยเก่าบ่แม่นของมึงบ่นะ อาจารย์
แม่น
โอ้ สุขุมา
ฮะ
ทางไปสุขุมา
อ๋อ ออกไปพุ้นอีก อ๋อ ขอตัวกินข้าวกินน้ำก่อนบัดนี้เนาะ มา
ยังบ่เห็นเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย ยังบ่ได้พ้อกันกับพ่อน้องกระแตอยู่ ยังตามหาอยู่ตอนนี้ ไปตั้งแต่เมื่อวานนี่เนาะ ไปว่าสิได้กลับมามื้อนี้ก็คือสิบ่ทันเนาะ ก็โทรถามคนแถวนั้นก็ถามไปเรื่อยๆ เพิ่นบอก เตาถ่านใหญ่เป็นแบบเกี่ยวแบบว่าเพิ่นเฮ็ดถ่านโดยเฉพาะเอาเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เจ้าของเตาหันชื่อว่าปานเนาะ ให้ถามไป คงเดือยเก่าเพิ่นว่าโดย กะมีแต่ว่าเบิ่งน้ำกันติดตามน้ำกัน ตอนนี้กะเรื่องของน้องตุ๊กกับน้องไส้ กะเพิ่นปฏิเสธเรื่องโต๊ะทั้งบรรดาพ่อฮักเพิ่นไปแล้วว่าบ่เอาเนาะ ที่เพิ่นเอาไปเฮือนปู่เฮือนย่าแต่ปฏิเสธว่าบ่เอาแล้ว แต่ว่านี่หัน ทางผู้ใหญ่เพิ่นจะชี้ว่าจังใดกะ ยังบ่ฮู้เว้ยพี่น้องเอ้ยเบิ่งคลิปบ่ต้า แล้วก็ล่าสุดนี่ก็เบิ่งคลิปบ่เตียง ไปหาพ่อของน้องกระแตหรือว่าทางไอ้จอย หรือว่าพ่อจอยเนาะผัวของยาย หยัง ยายแต๋วคอยให้ดังไอ้ผัวของยายแต๋วเนาะ อดีตผัวของยายแต๋ว ก็ได้ โทรหากันติดต่อหากันได้ แต่ว่ายังบ่ฮู้จุดที่ว่าเราอยู่ตอนนี้ ยังบ่ฮู้ว่าเราอยู่หม่องใด มีแต่โทรไปเบิ่งน้ำกันแล้วก็ติดตามน้ำกันเนาะว่าเราสิ มานำได้บ่หรือว่าบ่เตียงสิเอาแต่ใบซื้อขายมา กะรอถ่าเบิ่งน้ำกันอีกเทื่อนึงปาดงเอยโดย เพราะว่าทางเรานั่นสิขึ้นมาเฮ็ดบุญ ให้เมียหันเมื่อวันที่25พ่อของน้องกระแตเนาะ จากไหนเราก็สิมาเมื่อวันที่25นี้แต่ว่า เฮารอบ่ได้เนาะ หรือว่าเฮาถ่าบ่ได้ไว้พี่น้องเอ้ย เผื่อสิฮอดวันที่25มื้อนี้ก็หาสิวันที่ไส วันที่3แต่เผื่อสิฮอดวันที่อัน25แหละทางพุ่นเขาเจ้าสิบ่ อิหยัง หัวอกแตกก่อนบ่เนาะ ตอนนี้ก็ยังโทรหาคนนี้โทรหาคนนั้นอยากให้ทางบ่เตียง ไปเซ็นไปหยังมอบให้มันแล้วมันทั่วซาเพิ่นว่าเนาะ แต่ตัวนี้หั่นก็คือบ่เตียงเราแจ้งบอกว่าได้พี่น้องเอ้ยก็บ่ขึ้นกับบ่เตียงคือเก่า มื้อที่ว่าเฮาสิไปหาในบ้านก็บ่ขึ้นกับเฮาแต่เฮาก็บ่ได้มีสิทธิ์เว้า หลายเนาะมีแต่ให้ทางผู้ใหญ่เพิ่นคุยกับนายบ้านเองเลย ผู้ใหญ่ทั้งบ่เตียงคุยแล้วก็ทางสบุญก็โทรหาทางผู้ใหญ่สบุญ ให้เพิ่นคุยกับนายบ้านว่าเพิ่นสิดินตอนนี้เพิ่นสิมอบให้ไผ ก็มี FC เพิ่น ถามมาเรื่องหนึงให้พี่น้องเอ้ย ถามมาว่าถ้าว่าตุกบ่เอา ตุก ทำนองว่าถ้าว่า สิมอบให้ตุกให้ติ๊กให้มิกนี่น้องตุกปฏิเสธบ่เอานี่เฮ็ดจังไดเพิ่นว่าเนาะ อันนี้หันกะทางสบุญก็ยังบ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดจังได ก็มีแต่ถามทางผู้ใหญ่เพิ่นอีกเทื่อนึงถ้าฮอดมื้อนั้นเนาะ FC เพิ่นตั้งคำถามมาแบบนี้ว่าพี่น้องเอ้ย เพราะว่าน้องตุ๊กหันอยู่ในกำมือเขาแต่เพื่อว่าลูกเต้าเขาบ่มีรายชื่ออยู่หันแล้ว แต่ เราบ่พอใจเลยบ่ให้ตุ๊กรับ หรือว่ายกให้เบิดเลยบ่ให้ตุ๊กเอาบ่ให้มีชื่อตุ๊ก พอได้นามตอนนี้ตุ๊กก็เป็นลูกไผ่เรา แต่สิตุกสิคิดจังใดและตุกสิเว้าจังใด สิปฏิเสธหรือว่าสิเอา ที่ผู้ใหญ่เพิ่น มอบให้กะตัวนี้หันทางสบุญก็ยังตอบบ่ได้เนาะ ต้องรอถามมื้อนั่นก่อนพ่อพี่น้องเอ้ยรอถามมื้อที่ ฮอดมื้อที่ว่าในบ้านเพิ่นได้คุยกับผู้หลักผู้ใหญ่แล้วก็สิมอบให้ตุ๊กหรือว่าสิมอบให้ ตุ๊กติ๊กมิกแต่สิเอาชื่อน้องได้น้องกระแตออก เดี๋ยวน้องตุ๊กเพิ่นสิคิดจังใดทั้ง น้องไส้สิโอเคบ่ถ้าว่าน้องไส้บ่โอเคทางผัวน้องตุ๊กบ่โอเคแล้วก็ตุ๊กก็สิคัดทางผัวก็บ่ได้อีกบาดนี้ อันนี้คือสมมุติเนาะสมมุติซื่อๆทาง FC เพิ่นถามมา ขอนี้ไว้พี่น้องเอ้ยทางสมุนก็ได้ว่า ต้อง ฮอดมื้อนั้นก่อนทางสมุนเว้าเองเออเองบ่ได้เนาะ โดยกะ FC หลายๆท่านเพิ่นก็อยากให้ทางสมุนเข้าไปนำบ่เตียง เข้าไปละลายคนเพราะว่าหนึ่งเป็นห่วงว่าเตียงสอง และผู้ใหญ่ทางสบุนก็ไล่มาทางสบุน คนหนึ่งเนาะ โดยเพิ่นก็ได้แบบ อยากให้เข้าไปคนใดที่สะดวกก็เข้าไปนำกันไปพี่น้องเอ้ยหรือจะเป็นทางสบุนหรือว่าเป็นใน YouTube ในน้องๆหรือว่าไผเนาะในทีมงานนี่แหละสะดวกไปในมื้อนั้นเนาะก็อยากให้ไปนำกันหลายๆคนก็ดีไปพี่น้องเอ้ย เฮาก็สิได้มีความอบอุ่นแล้วก็ความที่ ถามว่าย่านบ่ก็บ่ได้ย่านไปพี่น้องเอ้ยเฮาไปถูกต้องเนาะ โดยเฮาไปถูกต้องแต่เฮาบ่ได้ไปผิดภัยเนาะ แต่เฮาไปถึก เฮาไปเป็นในนามที่เป็นสะพานบุญแล้วก็ไปตามคำสั่งของผู้ใหญ่เพิ่นว่าให้ไปแบบนี้แบบนี้เนาะแล้วเฮาก็บ่ได้เว้าหยังหั้นนะเพิ่นพี่น้องเอ้ย ก็มีแต่ เบิ่งนำกันอีกเทื่อนึงปาดงเอ้ย อ่ะเนาะเรื่องของน้องกระแตกับพ่อ มื้อนี้สิเป็นจังไดไปพี่น้องเอ้ยรอท่าเบิ่งนำกันอีกเนาะ โดย แต่ตอนนี้ทางศูนย์รอท่าทาง สองไอ้น้องเพิ่น มาเลยบ่เนาะยังนั่งอยู่ ที่ว่าแม่เราประกาศขายแหละพี่น้องเอ้ยที่แม่เราประกาศขาย ไผอยู่ใกล้อยู่ไกลเนาะ มีเงินคำ ตอนนี้อยากจับจอง ดินตอนนี้ไว้ หรือว่ามีเงิน50,000ก็สามารถที่มาคุยกับเราได้ก่อนโดย มือมอบใบซื้อขายเส้นกัน คือถอก50,000 บาท ดินตอนนี้ให้พี่น้องเอ้ย แล้วก็ หลังจากหันบาทนี้ทุกเดือน ต้องเอามาให้เรามาจ่ายเรานี่เดือนละ5,000 บาท เนาะจนครบ200,000 บาทพูดได้ โดยหรือว่าเจ้าบ่อยากยุ่งยากก็จ่ายสดเลยก็ได้เนาะ นี่ตอนนี้แหละจ่ายสดเลยก็ได้ คือตกอยู่ ราคา180,000 บาท จ่ายสดเลยคือบ่มีค้างค่ากัน คือเจ้าเอาเจี้ยไปข่อยเอาเงินมาคือจบ <laughs> เลยตอนนี้ก็ฝนก็เริ่มตกมิดลงมาปล่อยๆแล้วให้พี่น้องเอ้ย จังว่าเนาะเวลาก็ใกล้เข้ามาใกล้เข้ามาแล้วทั้งน้องๆเพิ่น สิมาแล้วบ่เนาะโดย ມື້ນີ້ກະອາກາດກະປ່ຽນປ້າລຸງເອີຍ ສຽງກະແຫບໆແນ່ເນາະ. ຈັ່ງໃດທາງພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງປ້າລຸງ FC ຢູ່ທາງຕ່າງປະເທດ ຫຼືວ່າປະເທດໄທ ຫຼືວ່າຢູ່ປະເທດລາວເນາະ ທີ່ຕິດຕາມທາງຄລິບສາວບຸນ ແລະກະຮັກແພງສາວບຸນ ດູແລສຸຂະພາບນຳແດ່ເດີ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ທຸກໆຄົນແຫຼະ. ອາກາດກະປ່ຽນໄດ້ ທຳຮ່າງກາຍຂອງເຮົາມັນກະປ່ຽນໄປນຳບັນຍາກາດເນາະ. ດຽວກໍເຈັບຄໍ ດຽວກໍເປັນຫວັດ ດຽວກໍເປັນໄຂ້ ດຽວກໍເຈັບຫົວ. ຕອນນີ້ທີ່ສາວບຸນເປັນຫ່ວງກໍຄືທັງລູກສາວ ຜູ້ເພິ່ນໄປໂຮງຮຽນແຫຼະ ທັງນ້ອງພິງຫັ້ນແຫຼະເນາະ ນ້ອງພິງກັບນ້ອງນ້ຳຊາຍແຫຼະ. ເພາະວ່າບາງທີໄປດີໆຢູ່ຈາກໂຮງຮຽນ ຢູ່ບ້ານເຮົານີ້ ໄປດີໆຢູ່ ອາດຈະໄປຕິດໝູ່ຢູ່ໂຮງຮຽນ ເປັນໄຂ້ເປັນໜາວກໍມີ. ເພາະວ່າຢູ່ທີ່ໂຮງຮຽນຫັ້ນກະຄືວ່າແຫຼະ ກະມີຫຼາຍໆຄົນທີ່ຢູ່ນຳກັນເນາະ ຢູ່ນຳກັນກະຊິມີເປັນຫວັດເປັນໄອ ແລ້ວກະຕິດກັນ. ເພາະວ່າມັນເປັນຢູ່ຫ້ອງແອ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຫ້ອງແອແລະເປັນຫ້ອງສ່ວນໂຕເນາະ ຢູ່ ມັນບໍ່ໄດ້ເປັນຫ້ອງແບບປ່ອຍໃຫ້ນັກຮຽນຫຼິ້ນຕາມນັ້ນເລີຍ ເປັນຫ້ອງສ່ວນໂຕ. ແຕ່ຜູ້ໜຶ່ງເປັນກໍອາດຊິຕິດນຳກັນເລີຍກໍມີ. ແຕ່ລະມື້ນ້ອງພິງມາແຕ່ໂຮງຮຽນ ສາວບຸນກໍຊິເຊັກເບິ່ງອາການເພິ່ນວ່າເພິ່ນໄອ ຫຼືວ່າເຈັບຄໍ ຫຼືວ່າເປັນຫວັດນີ້ກໍເຮົາຕ້ອງພະຍາຍາມເອົາຢາ ຫຼືວ່າເບິ່ງລູກເຮົາແຫຼະ ມັນຈັ່ງທັນ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຖ້າລູກເຮົາຄີງຮ້ອນ ຫຼືວ່າຈັ່ງໃດ ເຮົາກໍຕ້ອງເຝົ້າເອົາຫືດເອົາຢາໃຫ້ລູກເຮົາກິນກ່ອນ ອາກາດປ່ຽນ. ເວົ້າຊ່າງວ່າເດັກນ້ອຍເນາະ ໂຕເຮົາເປັນຜູ້ໃຫຍ່ນີ້ກະຍັງເຈັບຄໍ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຕອນນີ້ກໍຍັງເຈັບຄໍຢູ່. ໂດຍ ປ້າຊັ້ນເນາະ ຈັ່ງໃດກະຄລິບນີ້ທາງສາວບຸນກະຊິລໍຖ້າທາງນ້ອງເພິ່ນກ່ອນ. ໂດຍ ເບິ່ງທາງນ້ອງເພິ່ນມາອີກເທື່ອໜຶ່ງກ່ອນ ປ້າລຸງເອີຍ ນັ່ງຢູ່ຝົນກໍລົງມາໃສ່ຫົວປຽກເບິດແລ້ວເນາະ. ລໍຖ້າທາງນ້ອງພາມີມາກ່ອນ. ໂອເຄ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ໂອ້ ທາງນ້ອງເພິ່ນບີບແກປິກໆ ຜູ້ ທາງມາແລ້ວເນາະ. ຫຼັງຈາກທີ່ມີເລື່ອງນີ້ມາ ກະມີເລື່ອງດີເຂົ້າມາ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເລື່ອງດີກໍຄືທາງໃບຕາດິນກັບເອື້ອຍ ໃບຕາດິນຂອງເອື້ອຍຮັກກັບອ້າຍຮັກມາຮອດແລ້ວເນາະ. ເພິ່ນໃຫ້ທາງສາວບຸນເກັບໄວ້ ໃຫ້ທາງພີ່ນ້ອງເພິ່ນ. ໂອ້ ມາຮອດມາເຖິງ ດິນບໍ່?
ແຈ້ງຂ່າວ
ຈະມີເງິນບໍ່ 50,000 ບາດ?
ຮະ?
ມີເງິນບໍ່ 50,000 ບາດ?
ມີເງິນ 50,000 ບາດກໍນັ້ນແຫຼະ.
ຮະ? ມີຫຍັງໃນໂຕນະດຽວນີ້? ຂ້ອຍຊິມາພອນເອົານີ້.
ເພິ່ນພອນບໍ່?
ເພິ່ນໃຫ້ພອນບາດນີ້.
ເອົ້າ
ເອົ້າ ໃຜມານີ້? ເອົ້າ ວ່າ <laughs> ໂດຍ ສະບາຍດີ. ມາແລ້ວທາງນ້ອງເພິ່ນ ພົນກໍມາເນາະ.
ມາທາງພົນ
ມາທາງພົນ. ຍັງເອົາຂອງນີ້ມາໃຫ້ພ້ອມບໍ່?
อันนี้ฮะของเอสาอันนี้ฮะ
โอ้หรือว่าของเอื้อย
โดย
<laughs> กำลังสิว่าขอบใจ
<laughs>
โอ้ยเอ้ยสาสมบัตินั่นบ่
เด้อ
บ่เอสาอันนี้เผาถ่านนี่แหละ
เออ
โดย นะถือว่ามาฮอดแล้วเนาะได้แล้วเนาะ
โดย นี่แหละพี่น้องเอ้ย เนาะ
โดย
อืม
ไปตาดิน
โดย
ขอบทอง
มันคือมีสองช่อง
อันนี้หันของตู้คำ
โอ้ของมีทุกคำ
โอ
โดย
้
อันนี้หันของ นภาพันธ์ทองแก้ว
นวพันธ์นี่คืออันนั่นของน้องสาวของไอ้
เป็นน้องสาวของเอ้ยบิ้ง
โดย
วิ่ง
เนาะโดยเบิ่งดูทางใน
เบิ่งดูไอ้
สลับกันพอแห้งนะ
ข้างในก็ ทั้งซองหน้าซองมาถึก
<laughs>
ทั้งนั้นสลับกันเนาะเนาะ
แม่น
แล้วตีหาผัดอ่านบ่เป็นแท้ๆก็อยู่แน่น
ว่า
กับปกติน้องเพิ่นเอื้อยก็ยังบ่ฮู้
แม่นถึกอยู่ ถึกอยู่
แม่นอยู่บ่
ถึงนะ
โอ้
เลยเด้อ
อันว่าผากพิษเนาะ
บวกอัมพา อัมพันธ์เนาะอัมพันธ์คำบ่
มันพันคำ
ประมาณนี้แหละ
มีแต่เอื้อยสิเอาไปไว้นำกันกับใบซื้อขายที่เพิ่นเอามาเมื่อนั้นแหละ
โดยโดย
โดยมีแต่ว่าเพิ่นสะดวกขึ้นมาเอาหรือว่าให้เอื้อยเก็บไว้ก็ถามทางเอื้อยเพิ่นอีกเทื่อนึงก่อน
โดย
โดย
คือไว้คือ
มาแต่หึงแล้วแหละนี่ก็ได้ไวเนาะ
ไวดี
ไวเลย
แม่น
โดยเอื้อยอยากได้ตัวนี้นะเอื้อยยืมเงินน้องหน่อยกว่า
เท่าไหร่นี่ฮะ
เพิ่นว่าถ้าดาวหันมือใบซื้ออันมือเฮ็ดใบซื้อขายนั่นถอกก่อน50,000
เพิ่นให้พรบ่
เอาก่อนหามือ
แล้ววันนี้ทุกเดือนนั่นถอกเดือนละ5,000 บาทแต่ตกอยู่200,000 บาท
อืม
ถ้าจ่ายสดหัน180,000
โอ้ลดไปอีก
แม่น
จ่ายสด 180,000กว้างเนาะ
20,000
กว้างได้ไปเบิ่งใกล้ๆนั่นก็โอเคได้น้องเอ้ย
ก็กว้างเลยนะ กว้างแล้วก็มีอย่างนั้น
พอนะอยู่ตัวของเราบัด230,000
แต่ว่า
อันนี้เท่าไหร่ก่อนนี่ฮะ
ถ้าจ่ายสดกับเท่าไหร่ก็
ถ้าว่า แปดอัน 180,000ถ้าจ่ายสดพร้อม
180,000
180,000
ตูบพร้อมน้ำเลยพร้อมรักขั้ว
น้ำก็มีเลยเนาะ
ตัวของเฮาผัดถ้าจ่ายสดนั่นน่ะ170,000กับ4,000 บาท
เออ
พอเอาอยู่ตัวนี้หั่นเนาะ
แต่ของเจ้าหันดาวตกอยู่
230,000
230,000
4 ปี
200,000อันนี้ว่าดาวไปตกอยู่200,000
4 ปี ดาวตกอยู่200,000
มันก็
ในน้องถอกเดือนเท่าไหร่
4,000 กว่า
โอ้อันนี้หันเราให้ถอกเดือนละ5,000
มี 5,000
โอ
มัน้ก็พอๆกัน
เมื่อน้องเงินถอกมื้อแรกจ่ายหมื่น
20,000
แต่นี่50,000เด้
ตอนนี้เป็นให้โป้50,000เนาะ
50,000เลย
โดย คักอยู่เนาะ
โดยมีเบอร์โทรยังติดต่อยังดีนะ
แต่มีน้ำมีอย่างนี้ต้นไม้ต้นอย่างเราก็ปลูกไว้ให้หลายอยู่
เอ้ยก็ ถามว่าอยากได้บ่อยากได้ตั้งแต่มื้อเราบอกคุณแหละแต่มันค่าอย่างเดียวนี่แหละ
แม่น
<laughs> เนาะมันก็หนักอยู่ได้พี่น้องเลย
เลย ไปซันโอเคน้องขอบมุกขอบใจละลายเด้อเอ้ยก็สิไปเวียกต่อก่อน
โดยขอบใจคือกันเด้อจังใดก็ได้เรียบร้อยอันนี้ของ
โดยมีแต่ของมีตู้ข้ามเก็บไว้
ป้านี่ได้สะ
อันนี้หั่น
อันนั้นนั่น
ฝากทั้งน้องอะแหละน้อง
คนละ
แม่น
จัดการนี่
ใบบ่คนละใบ
จะ เก็บไว้ตัวนั้น
โดยน้องเก็บไว้แล้วก็คุยกับทั้งผู้ใหญ่ทั้งเจ้าได้พอมือซื้อขายเอ้ยบ่ได้มันบ่ได้มานำเอ้ยบ่ฮู้ตัวนี้
โดยโดย
มีแต่ทางน้องคุยกับพระผู้ใหญ่แล้วก็สิมอบให้มีตู้เมื่อใด
โดยโดย
แม่น
ก็ตามน้องเลยตอนนี้
โดยโดย
โดย
อันนี้ให้เรียบร้อยเนาะ
แม่นตอน
โดย
ฝากไปให้เพิ่นบ่
นี้คือ
บ่ฝากตัวนี้มี
โอ
ยัง
แต่เพราะว่ามัน
้
เราบอกว่าเก็บไว้ก่อน
ใบนี่มันถึกน้ำถึกหยังแหละมันเปียก
ยันเปียก ยันสีนั่น
โดยโดยโดย
มีแต่ว่าทางอ้ายเราอันทั้งลุงโกขึ้นมาเราเป็นผู้โดยสารแดนคนนั้นเด้
เราสิแล่นไปเอาเราอะ
แดนมาเอา
โดยโดย
เพราะว่าเราฮู้อยู่ได้เราก็เรื่อง
ถ้าว่าเราบ่สะดวกก็มีแต่ทางเอื้อยสิเก็บไว้
โดย
โดยก็มีหลายอันอยู่ที่เพิ่นให้เก็บไว้เสียไปจำนำอยู่ <laughs> เอื้อยแล้วบ่ฮือแวกนั่นเนาะ
<laughs> ไปรถเรามาแล้วเนาะไอ้เพชรว่ะ
โดยว่าซั่นโอเคน้องเมื่อก่อนเด้อวันนี้เด้อเมื่อหาตาตีบก่อนบัดนี้
เลยไปขอบใจกันขอบใจน้องกันไป
โดยโดย
เราพ่อหน้าแล้วบัดนี้
โดยไปเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็จะได้ขอตัวจบคลิปเมื่อก่อนให้พี่น้องเลยรอถ่าเอาใบตะดินเนาะขอบทองของเอ้ยบิ้งกับไอ้เพชรแหละที่ใส่ซื้อน้องสาวคนไว้ทั้งสอง ที่ซื้ออยู่ข้างๆของแม่ตู้ค่ำแหละ ได้มาแหละน้องพามีก็เลยเอามาให้พี่น้องเลยโดย สำหรับคลิปนี้ก็ทางเฮาก็ขอขอบมุกขอบใจขอขอบคุญขอบคุณทางเอื้อยบิ้งกับไอ้เพชรที่ได้ไว้ใจให้เฮาได้ถือแนวสำคัญไว้ให้เนาะก็ขอให้เอื้อยกับอ้ายอยู่ดีมีแห้งเด้อคิดสิ่งใดให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาเนาะโดยสำหรับคลิปนี้ไปแล้วสบายดี